อ๋อ อ่า อ่า คือว่าไว้
สวัสดีครับทุกคนวันนี้พบกับช่องจุกลูกพ่อนะครับผมวัยรุ่นเลี้ยงนกนะครับ มีท่านหนึ่งนะครับ ทักมาถามผมว่า นกชำเราเลี้ยงยังไงนะครับ วิธีการเลี้ยงนกชำเลี้ยงยังไง ผมจะบอกว่าสำหรับผมนะ มันไม่ตายตัวนะครับ ก็แล้วแต่คนจะเลี้ยงนะครับ บางคนเขาเอามา เขาอาจจะชอบนะครับ เขาซื้อมาเขาอาจจะชอบมันร้องอย่างนี้อย่างนี้นะครับ แล้วก็เราก็ต้องเอามาชำมาเลี้ยงดูครับ อย่างแรกเลยต้องทำให้มันนิ่งก่อนนะครับ ทำมันนิ่ง มันร้องที่บ้านแล้วเราก็ออกไปเที่ยวบ้านคนอื่นนะครับ ออกไปเที่ยวบ้านคนอื่น ถ้าบ้านคนอื่นร้อง ก็เริ่มขยับไปไว้ท้ายราวนะครับ หรือว่าตั้งไว้นอกสนามอะถ้ามันกล้าร้องกล้าลิกก็ เราลองซ้อมบัตรถูกๆไปก่อนนะครับของผมตัวนี้จะให้ดูเป็นตัวอย่างตัวนี้นะครับนี่ที่เห็นอยู่ตอนนี้นะครับ เป็นอินโดนะครับ ตัวนี้นกชำมา ผมซื้อมา7วันนะ เป็นนกป่าดิ้นๆเลยนะ ผมซื้อจากคลิปมานะ ดูดิกล้าร้องอย่างนี้ แล้วก็ที่สำคัญบังเอิญว่ามีพรรคพวกจะขอแบ่งต่อด้วย แล้วบังเอิญเขาไม่มาเอานะครับ วันนั้นผมก็เลยขับรถกลับไปเที่ยวบ้านเพื่อนเลย แล้วมันร้องบ้านเพื่อนนะครับ ร้องดีด้วยวันนั้น ผมก็แปลกใจทำไมนกป่า6วันทำไมร้องดีขนาดนี้นะครับ ก็เลย พอวันพุธที่แล้วผมก็เลยพาไปสนามนะครับ ปรากฏว่าร้องสนามอีก เดี๋ยวผมเอาคลิปให้เพื่อนๆดูนะครับผม ว่าตอนที่เจ้านี่มันร้องสนามนะ แต่มันไม่ได้ร้องจัดขนาดนั้นนะ แต่มันพอร้องให้เห็นบ้างนะครับ ว่ามันสู้นกอะไรอย่างเงี้ย ผมก็เลยเก็บไปเลี้ยงเองเลยนะครับ แล้วเดี๋ยวมาดูว่าตัวนี้มันจะขึ้นแล้วมันจะเลี้ยงไปกี่เดือนถึงจะแข่งได้นะครับสำหรับวิธีเลี้ยงของผมนะนกป่านะ ผมก็เลี้ยงปกตินะ ไว้ที่คนเดินผ่านไปผ่านมาว่าทำให้มันนิ่งหน่อย แต่ตัวนี้มันแปลกมันไม่ค่อยดิ้นนะครับ แล้วมันกล้าร้องด้วยเนี่ยดูดิ บอกใครเขาไม่เชื่อนะครับ ว่าเป็นนกป่าซื้อมาอยู่กรง7วันนะครับ ก็ถือว่าโชคดีไปนะครับ ได้ตัวนี้ก็เลยตั้งชื่อให้เลย อีไมล์นะครับ ก็เดี๋ยวมารอติดตามกันนะครับว่าตัวนี้ผมจะเลี้ยงกี่วันถึงจะได้แข่งนะ ก็วิธีเลี้ยงของผมก็ ซื้อมานะครับ ก็มาใส่กรง ก็แขวนไว้ที่คนเดินผ่านไปผ่านมานะครับ ทำให้มันนิ่งให้มันกินอาหารเม็ดเป็นก็เอากล้วยหั่นเป็นชิ้นเล็กๆนะครับผสม กับอาหารเม็ดให้นกกินครับ แล้วก็ฝึกให้มันอาบน้ำนะครับก็ตากแดดเลี้ยงปกติ รอวันที่นกจะร้องนะครับ กล้าร้องให้เราเห็นนะครับ แล้วก็เราก็เลี้ยงไปเรื่อยๆนะครับ แต่นกป่าถ้าให้ดีก็ถ่ายมาหนึ่งขนน่ะ ถ่ายขนมาหนึ่งขนนะครับจะดีมากเลยถ่ายมาแล้วก็บางตัวก็ร้องเล่นราวเลยนะครับแต่บางตัวก็ยังนะครับต้องรอขนที่สองก็แล้วแต่นกบางตัวเหมือนกันนะครับ ก็ พี่ๆลอง เอาไปทำดูได้นะครับก็คือลดดิ้นทำให้นิ่งก่อนนะครับ แล้วก็ให้กินอาหารเม็ดเป็น แล้วก็เสริมวิตามินเสริม อาหารไปนะครับ แล้วก็ ขยันพาเที่ยวนะครับ เดี๋ยวนกก็เล่นได้ เดี๋ยวนี้เดี๋ยวผมก็ ให้ไปดูคลิปตอนที่ผม เอาไป เที่ยวบ้านเพื่อนแล้วก็ไปเที่ยวสนามนะครับสำหรับนกป่าตัวนี้นะครับที่ซื้อมานะครับอินโดนะครับ ร้องดีจัดเลย โอเคครับเดี๋ยวไปดูคลิปกันนะครับ
นิ่มลง
ร้องว่าอินโด ใช้ได้เลยมาบ้านป่าร้องก็โอเคอยู่
เบิ้ลไหม
เบิ้ลนี่
เจ็ดแต่เบิ้ลไหมฮะ
โอ้ร้องว่ะ โอ้ โอ้โหป่าใช้ได้เลยเนี่ย
ต้มแดกแม่ง ไล่ตีสไตล์เดียวกันเลยไหม เกาะข้างตรงเดียว
เดี๋ยววันเสาร์นี้กูพาไปติดบัตรเลยนี่
ไม่ต้องติดบัตรมาข้างๆรับกินเลย ไม่เล่นลาว ไม่เล่นลาว ขนาดไอ้เจ็ดมันวิ่งไปทุกวันในดอกว่าทุกวันมันไม่เล่นเลย กว่ามันจะเล่นราวมันโอ้โหลงทุนเยอะ
ถ้ามันร้องเราผมรับกินปลานะ
เออ
ได้ เดี๋ยวบอกก่อน อย่าเรียกใส่ของป๋าเลยดู
นี่ไงเจ็บไงแล้วก็ร้องอินโดเขาร้องเห็นไหมแต่ต้องตั้งใจฟัง
ร้องไม่ นั่นเนี่ย
เป็นนกป่าเขาว่าเขาพูดเขาว่านกป่ามันร้องแบบเนี้ย
เบิ้ลนะอินโด
ตัวนี้แม่งร้องแล้วมั้ย มันยังไม่ไปนะมันอยากจะเข้าบ้านนะเนี่ย เผื่อไปก็
จบยังไง ดูเจ๊อ๋อ
นกใหม่นะจ๊ะ
เป็นไงนกเขานี่มายัง อ๋อ ไปร้อยเอ็ดนี่บ่
นี่
อ๋อ อ่า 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 คือว่าเอาไว้น้ำไปไง
แม่งก็ไม่ค่อยชัดเลย หนึ่ง โอเคครับทุกคนสำหรับนกตัวนี้ก็ร้องราวนะครับ
แม่งก็ไม่ค่อยชัดเลย
ผมทำมาได้ 7 วันนะครับ ผมซื้อมาในราคา 1,000 บาทนะครับ ผมซื้อจากคลิปมานะครับ ก็ สรุปก็เราก็ต้อง
หนึ่ง
เอาไปลากบ่อยๆ เอาไปเที่ยวบ่อยๆนะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ ไม่มีอะไรมากนะครับ สวัสดีครับ